Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม My Hero Ultra Impact นะครับผม สิ่งที่รับรู้ได้หลังจากการเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือ rate กาชาสำหรับฉันนะ ฉันคิดว่าเกลือมากนะครับบูอาไคฉันว่าเกลือแล้วเจอเกมนี้เข้าไปยิ่งกว่าอีกนะครับ ซึ่งเมื่อวานกว่าฉันจะเล่นได้เนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะครับในการรีหาตัวละคร ฉันว่าแล้วทำไมตัวเกมถึงให้รีหาเรื่อยๆแบบไม่มีจำกัดนะครับ โอ้โห rate สุดยอดมากเลยครับอ้อแล้วฉันมีข่าวดีมาบอก รู้สึกว่าถ้าใครจะเล่นเกมนี้ผ่านโปรแกรมจำลองนะครับ แอ แอล ดี Player เล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะในเมื่อตัวละครระดับ ยู อาร์ มันหายากนักนะครับ ในคลิปนี้ฉันก็จะมาแนะนำตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่น่าใช้งานนะครับ มีอยู่หลายตัวอยู่เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรที่สามารถปั้นใช้งานได้มั่งนะครับ ที่จะบอกต่อไปนี้นะครับ จะเป็นตัวละครสีแดงก่อนนะ muscura แดง แต่ละตัวเนี่ยฉันขอบอกแค่จุดเด่นของตัวนั้นๆนะ เพราะถ้าให้ฉันมาอธิบาย skill ตัวละครหมดเลยเนี่ย รับรองยาวแน่นอนครับ ฉะนั้นขอบอกเป็นจุดเด่นแต่ละตัวก็แล้วกัน จุดเด่นของ muscura นะครับ จะได้รับ barrier เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ เป็นเวลา สอง ครั้งด้วยกัน แล้วก็แต่ละ skill ของตัวเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเน้นการเพิ่มพลังให้กับตัวเองทั้งสิ้นเลยนะ อย่าง skill ulti อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราใช้มันก็จะเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับ ทักษะ skill สร้างความเสียหายด้วย แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองเข้าไปอีก แม้แต่ auto skill นะครับ เพิ่มพลังทุกครั้งที่เราถูกโจมตีโดยเก็บ stack ได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมียั่วยุศัตรูได้ด้วยนะครับ สอง turn ด้วยกัน แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn นะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่น่าใช้นะ ใครมีอยู่ก็สามารถนำไปลงทีมแดงได้เลยนะครับ สามารถแทงได้ แล้วก็ความเสียหายถือว่าดีครับ ตัวที่สองครับ kirishima เอส อาร์ แดงนะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ สามารถลดพลังของศัตรูลงได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม turn แล้วก็ทำให้ฝั่งเราทั้งหมดอ่ะ หรือแม้แต่ตัวมันเองอ่ะ ลดความเสียหายที่ได้รับได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นประเภทตัวแดงเหมือนกันเนี่ย จะเพิ่ม Max เอช พี ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทุกครั้งที่ตัวนี้เนี่ยได้รับความเสียหายแบบ Critical จะเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ด้วย หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเก็บได้สูงสุดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็สามารถนำไปแทงได้นะครับ อีกทั้งยังทำให้ตัวละครฝั่งเราทั้งหมดอึดขึ้นด้วย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถเพิ่มเกจ Plus Ultra ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สามครับ kaminari เอส อาร์ แดงนะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ มี skill ที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอัมพาตได้นะครับ แล้วก็ลดอัตรา critical ของศัตรูลงได้ด้วยนะครับ และสามารถเพิ่มเกจ Plus Ultra ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานเหมือนกันนะ ตัวที่สี่ครับ Endeavor เอส อาร์ แดง จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แต่ละ skill อ่ะจะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ได้ และถ้าเกิดเลือดเรามีตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมหนักเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างจะจัดจ้านอยู่เลยนะครับ และตัวสุดท้ายสำหรับตัวละครแดงนะคัตสึกิบาคุโก เอส อาร์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ damage สังเกตแต่ละ skill เนาะเพิ่มพลังตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็มี skill ที่เพิ่มเกจ plus ultra ได้ด้วยนะครับ หลังจากที่เพิ่มเกจแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังให้กับตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn อีกทั้งยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตาบอดได้ด้วยนะครับ สอง turn หรือแม้แต่จะใช้ skill ulti ก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ได้ด้วยเล็กน้อยนะ เป็นเวลา สาม turn เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยยังเพิ่มพลังขึ้นอีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตัวนี้นะครับจัดว่ามันเน้นไปที่ damage โดยเฉพาะเลยนะ ถือว่าเป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่น่าปั้นนะครับสำหรับบาคุโก เอส อาร์ นะฮะ คราวนี้เรามาดูตัวละครสีเขียวกันบ้างดีกว่าในระดับ เอส อาร์ ที่น่าใช้งานนะครับ ตัวแรกขอแนะนำเป็นโมโมะยาโอโยโรสึนะครับ ถ้าใครที่กำลังปั้นทีมเขียวอยู่นะครับ แล้วตัวละครเนี่ยมันยังไม่ครบ สามารถเอาตัวเนี้ยไปลงทีมก่อนได้เลย จุดเด่นของตัวนี้นะครับ เพิ่มพลังให้กับตัวละครฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน และยังสามารถลดพลังของศัตรูทั้งหมดลงได้ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill ยั่วยุศัตรูได้ด้วยนะครับ เมื่อยั่วยุไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ด้วยกัน แล้วตัวนี้ยังสามารถ buff ทีมเขียวได้ด้วยนะครับ เพิ่มเลือดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับฝั่งเราที่เป็นตัวละครสีเขียวนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีทั้งยั่วยุศัตรูได้ เพิ่มพลังให้กับฝั่งเราได้ด้วย อีกทั้งยังลดพลังของศัตรูทั้งหมดลงได้อีกนะครับ น่าใช้มาก ตัวที่สองครับ kurogiri เขียว เอส อาร์ นะฮะ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ แต่ละ skill ของตัวเนี้ยมันจะทำให้สามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้นะครับ คือพูดง่ายๆเน้นการหลบหลีกเลยอะนะครับ ตัวเนี้ยแล้วก็สามารถลด cooldown skill ได้ด้วยนะ ให้กับฝั่งเราหนึ่งคนนะครับ อีกทั้งยังลดความเร็วของศัตรูลงได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังมี buff ด้วยนะ ถ้าเป็น League of Villain นะครับ จะเพิ่ม Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จบท้ายด้วยเมื่อหลบหลีกสำเร็จนะครับ มันก็จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองเข้าไปอีกนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สรุปสั้นๆเลยนะ ตัวเนี้ยหลบหลีกเก่งนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวละครสีฟ้ากันบ้างนะครับ ตัวแรกเสนอเป็นฮิมิโกะ toga ระดับ เอส อาร์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ เมื่อใช้ ulti สามารถทำให้ศัตรูเลือดออกได้ด้วย สาม turn ด้วยกัน และลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้ด้วยนะครับ สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn เหมือนกัน อีกทั้งยังเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นเลยสำหรับตัวนี้ และเมื่อเพิ่มความเร็วแล้วนะครับ มันยังเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองเข้าอีกนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะ ตัวเนี้ยเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองได้ damage ก็มีด้วย แล้วก็ลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้อีกนะครับ ตัวที่สองครับ โชโตะโทโดโรกิฟ้าระดับ เอส อาร์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้หรือไม่ก็แช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี skill หมู่ด้วยนะ เมื่อใช้ skill หมู่แล้วอ่ะมีโอกาสที่จะแช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะครับสาม turn และยังสามารถเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มพลังนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มเกมอ่ะมันก็จะเพิ่มพลังเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ด้วยกัน และยังเพิ่มความแรง skill เข้าไปอีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าใช้มากนะ ตัวที่สามครับอาชิโดมินะฟ้าระดับ เอส อาร์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ สามารถนำไปลงใช้สู้กับบอสได้นะ เพราะว่า Plus Ultra Skill อ่ะมันสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้นะครับ อีกทั้งยังมี skill action นะที่สร้างความเสียหายได้ แล้วก็ยังลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้อีกนะครับ ยังไม่พอแค่นั้นลดความเร็วของศัตรูลงไปด้วย แล้วก็ skill action นะครับยั่วยุศัตรูได้อีกนะสอง turn นะครับ ลดความเสียหายได้ด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วก็ auto skill นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับการหลบหลีกหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมทั้งเพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทั้งยังเพิ่มเกจพัด ultra ให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่ทำทีมฟ้าอยู่นะ เวลาจะลงสู้กับบอสก็อย่าลืมเอาตัวนี้ติดทีมไปด้วยละกัน ต่อไปจะเป็นตัวละครสีเหลืองนะครับ ตัวแรกขอเสนอเป็นโอชาโกะอุรารากะ เอส อาร์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ลดพลังของศัตรูลงได้ ลดความเร็วของศัตรูลงได้ด้วย แล้วก็เพิ่มพลังให้กับฝั่งเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn แล้วก็ฮิวเลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff ทีมได้อีกนะครับ ถ้าเกิดฝั่งเราเป็นตัวละครสีเหลืองนะ มันก็จะเพิ่มพลังเข้าอีกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จบท้ายด้วย auto skill เมื่อเริ่ม wave นะครับ มันก็จะฮิวอัตโนมัติ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเวลาสาม turn ด้วยกัน พูดง่ายๆก็คือเมื่อเริ่ม turn เราในแต่ละ turn นะครับ ฮิวเลยอัตโนมัติ ฮิวเลือดทันทีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ ใครที่กำลังทำทีมเหลืองอยู่แล้วต้องการตัวฮิวได้ แถมยังเพิ่มพลังให้กับฝั่งเราได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะ ตัวที่สองครับโมโมะยาโอโยโรสึ เอส อาร์ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ เมื่อใช้ ulti skill แล้วอ่ะ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดตาบอดได้ด้วยสอง turn heal เลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดได้ อีกทั้งยังเพิ่มเกจพัด ultra ได้ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มอบโล่ให้กับฝั่งเราได้ด้วยนะ หนึ่งคนหนึ่ง turn นะครับ แถมถ้าเกิดมอบโล่ไปแล้วนะครับ สามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับฝั่งเราได้ด้วยนะ หนึ่งคนนะครับ ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน ทักษะอัตโนมัติก็ดีนะ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะสร้างความเสียหายอย่างหนักเป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน แถมยังลดความเร็วของศัตรูลงได้อีกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn buff ให้กับทีมเหลืองได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดสูงสุดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามนะครับ เคียวกะจิโร่เหลือง เอส อาร์ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ สามารถลดพลังโจมตีของศัตรู แล้วก็ลดอัตรา critical ของศัตรูลงได้นะครับ heal เพื่อนได้พร้อมกับเพิ่มเกจ Plus Ultra ได้ด้วย แต่ skill นี้จะ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับ ส่วนทักษะอัตโนมัติก็ถือว่าดีนะ เมื่อเริ่มการต่อสู้สามารถที่จะเพิ่มเกจ Plus Ultra ให้กับฝั่งเราทั้งหมดได้อีกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเลือดตัวเนี้ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นนะครับ จะ heal อัตโนมัติ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน แต่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ตัวที่สี่ครับ เออิจิโร่ kirishima เหลืองระดับ เอส อาร์ นะฮะ จุดเด่นหลักๆของตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแท้งที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในระดับ เอส อาร์ เมื่อเริ่มเกมนะครับ สามารถลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับตัวเองเป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน อีกทั้งถ้าเกิดเราใช้ skill ulti หรือ Plus Ultra เนี่ย ก็จะลดความเสียหายเข้าไปอีกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าลดเยอะนะสำหรับตัวนี้นะครับ แทงได้สบายๆล่ะครับ และแถมยังยั่วยุศัตรูได้ด้วยนะครับ สอง turn และถ้าเกิด chain สำเร็จนะครับ มันก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลงไปอีกนะครับ ทำให้เรารับ damage เนี่ยน้อยนะ แล้วก็ยังมีเพิ่มพลังให้กับฝั่งเราได้ด้วยนะครับ แต่ต้องเป็นตัวละครคลาส A ชั้นปีที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่มีอยู่ก็สามารถนำไปแทงได้เลยนะครับ หรือจะนำไปลง พี วี พี เนี่ยก็ได้อยู่นะ หรือจะนำลงไปใช้ในการลงด่านอย่างเงี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สมมุติเราจะต้องไปเจอบอสที่มันโจมตีหนักๆเงี้ย ก็สามารถที่จะนำตัวเนี้ยไปแทงให้กับทีมได้ ต่อไปจะเป็นตัวละครสีม่วงแล้วนะครับ ตัวแรกขอเสนอเป็น Present Mic นะครับ ม่วงระดับ เอส อาร์ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ เมื่อเราใช้ skill ulti ไปแล้ว จะมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะสับสนได้นะครับ เป็นเวลา สอง turn ด้วยกัน แล้วก็ที่เด่นๆเลยนะ จะเป็นการเพิ่มเกจ Plus Ultra ครับ มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยใช้ skill ulti ได้ไวขึ้นนั่นเองนะ อีกทั้งยังเพิ่มพลังให้กับฝั่งเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน หรือแม้แต่เมื่อตัวเนี้ยมีเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังให้กับตัวเองเข้าไปอีกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปสั้นๆเลยตัวเนี้ยฉันมองดูแล้วอ่ะมันน่าจะใช้ skill ulti เร็ว แต่ว่าต้องสำเร็จ chain สามนะครับ ตัวที่สองครับ มิโนรุมิเนตะม่วงระดับ เอส อาร์ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ จะเป็นการลดพลังของศัตรูลง แล้วก็ลดความเร็วของศัตรูลงได้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างเลย แล้วถ้าเกิดจะนำไปลงทีมนะครับ แนะนำว่าตัวเนี้ยไปลงกับทีมผู้หญิงจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทักษะอัตโนมัติเนี่ยมันจะเพิ่มเกจ Plus Ultra นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากมีตัวละครผู้หญิงอยู่ในทีม auto skill ก็เหมือนกันนะครับ หากมีตัวละครหญิงอยู่ในทีมนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันต้องมาอยู่กับทีมหญิงเนาะถึงจะดีนะครับใครอยากทำทีมหญิงลองทำดูได้นะฮะไม่แน่มันอาจจะเทพตัวที่สามครับทวิสม่วงระดับ เอส อาร์ นะครับจุดเด่นของตัวนี้นะครับถ้าเกิดศัตรูมี debuff การโจมตีอยู่เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ได้รับ barrier ด้วยนะให้กับตัวมันเองนะครับอีกทั้งยังลดพลังโจมตีของศัตรูลงได้อีกนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn ด้วยกันแล้วก็เมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับจะมีโอกาสในการเพิ่มความเสียหายของ skill ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ buff ให้กับทีมม่วงได้ด้วยนะครับเพิ่มพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งเรานะครับเป็นหลีกคนร้ายก็จะเพิ่มความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนี่ก็คือตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่น่าปั้นทั้งหมดเลยนะครับมีหลายตัวอยู่เนอะฉันบอกให้ทุกสีเลยนะครับใครปั้นสีไหนอยู่ก็ลองนำตัวที่ฉันบอกอะไปลงทีมดูได้รับรองทีมนายเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอนนะถ้าเกิด combo ดีๆนะครับแต่เกมนี้นะฉันรู้สึกว่าตัวละครระดับ ยู อาร์ เนี่ยค่อนข้างที่จะออกยากมากเลยนะครับส่วนใครที่ได้ตัวละคร ยู อาร์ ทำทีมได้แล้วอ่ะฉันก็ดีใจด้วยนะเล่นได้ยาวๆเลยนะครับและถ้าเกิดใครที่ยังทำทีมไม่ได้หรือตัวละคร ยู อาร์ ไม่ครบฉันก็ขออวยพรให้นายสุ่มกาชาเนี่ยต่อไปนี้ขอให้เจอ ยู อาร์ ที่ถูกใจพวกนายกันละกันนะสุดท้ายนี้นะครับใครที่ทำทีมไหนอยู่หรือใครที่ใช้งานตัวละครในระดับ เอส อาร์ ที่ฉันแนะนำไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะว่าตัวที่ฉันแนะนำไปเนี่ยดีหรือเปล่าแล้วนายจัดทีมแบบไหนใช้ตัวอะไรบ้างพิมพ์มาได้เลยนะครับฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกนายแต่ละคนเนี่ยมีตัวอะไรบ้างทำทีมสีอะไรกันอยู่นะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็ละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไปละ